สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูทอดมันปลากรายกันนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีเนื้อปลากราย พริกแกง ไข่ไก่ น้ำตาลทราย ใบมะกรูด ถั่วฝักยาว แป้งทอดกรอบ ผงปรุงรส เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เอาใบมะกรูดมาพับครึ่ง เอาแกนกลางใบมะกรูดออก จากนั้นเราก็ม้วนใบมะกรูด แล้วก็เอาใบมะกรูดมาหั่นฝอยๆ ตามยาว หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะหั่นถั่วฝักยาวเตรียมไว้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะคะ เวลาทานก็จะได้ทานง่ายๆ จากนั้นก็เอาเนื้อปลากรายนะคะ ใส่กะละมังเตรียมผสม แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป น้ำตาลทราย ไข่ไก่ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ ผงปรุงรส จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะนวดจนตัวพริกแกงเนี่ยเข้าไปกันดีกับเนื้อปลาเลยนะคะ นวดต่อไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่ามันเหนียว พอเริ่มเหนียวแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวที่หั่นไว้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะไปเตรียมทอดกันนะคะ เราก็จะเอาทอดมันนะคะ มาปั้นเป็นก้อนกลมๆตามใจชอบ ทีนี้ถ้ากลัวติดมือเราก็จะแตะน้ำนิดนึง แล้วเวลาปั้นนะคะ มันจะได้ไม่ติดมือ เราก็จะทยอยทอดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไฟที่ใช้ทอดก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน จะได้สุกทั่วกันดี เสร็จแล้วค่ะ ทอดมันปลากราย เหนียวเด้งสู้ฟันดีมากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ